มาดูเรื่องของความรักนะครับ ความรักคนโสดเป็นอย่างไรนะเอ่อคนโสดในเดือนนี้เป็นเดือนที่เอ่อคุณเองต้องทบทวนเรื่องหลายๆอย่างเหมือนกันในเรื่องของความรักนะครับเอ่อถามว่าในเรื่องพลังงานความรักดีไหมมันเป็นเรื่องของการรอคอยนะครับเอ่อในเรื่องของการรอคอยเพื่อจะให้ทุกๆอย่างดีขึ้นนะครับในตำแหน่งของปุตตะรักครั้งใหม่ไพ่ขึ้นเป็น The Hanged Man นะเอ่อไพ่ขึ้นพลังงานของการรอคอยที่มันเป็นจุดที่แบบ ตั้งความคิดวางแผนอ่าวางแผนว่าเออจะมีรักแบบไหนดีนะนะทางออนไลน์ด้วยเออทางออฟไลน์ด้วยทางเข้าหาเผชิญหน้าหรือว่าการทักหาต่างๆมันเป็นพลังงานของการที่มันค่อนข้างจะใช้ความรู้สึกแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความรู้สึกเหล่านั้นมันเป็นความรู้สึกผิดอ่าเข้ามาด้วยเหมือนกันเพราะพลังงานของ ปัตตานีเนี่ยนะไพ่ขึ้นพลังงานของความรู้สึกที่ เดิมๆเก่าๆไม่สบายใจนะเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันกระวนกระวายใจนะรักครั้งเก่าที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บแล้วมันทำให้เออมันเริ่มที่จะ ต้องสร้างขวัญและกำลังใจให้เพิ่มขึ้นดีกว่าหรือว่าอย่าไปคิดเยอะในเรื่องของอดีตจนเกินไปสร้างขวัญและพลังใจที่ดีขึ้นจะได้มีพลังงานที่จะเลือกสรรในเรื่องของความรักให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะมาดูซิว่าในเดือนนี้นะครับจะมีคนเข้ามาไหม ไพ่ขึ้นเป็น สิบไม้ ไพ่ขึ้นเป็นปะทะนะครับอืมมันยังกอดรัดตัวเองอยู่เลยนะสิบไม้สิมันยังมีความหนักมีความแบก แบกทั้งเรื่องของอดีตแบกทั้งเรื่องความคาดหวังแบกทั้งเรื่องของความคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นนะครับมีความหวังสูงบางสิ่งบางอย่างที่เอ่อมันทำให้เหมือนแบบเวลาความรักเข้ามามันก็ยังไม่พร้อมได้ด้วยใจของตัวคุณด้วยนะครับมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องบริหารจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นแล้วก็น้อมรับรักพลังงานใหม่ๆที่เข้ามาด้วยเช่นกันเพราะโอกาสถามมีไหมนี่ไพ่คือว่าปะทะมีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามาแต่ก็มีโอกาสเหมือนกันที่คุณน่ะก็จะไม่เลือก ใครเลยเออนะพลังงานความรักมันก็ต้องจัดการให้ดีเหมือนกันเดี๋ยวมันจะกลับกลายที่เอ่อมีโอกาสที่จะโสดต่อๆไปอีกนะระวังมากๆเลยนะครับ มาดูวิธีการสร้างพลังงานความรักดีกว่านะครับจะทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น แกะดำนะครับอืมในเรื่องพลังงานของ ใจนะที่มันรู้สึกแบบยังไม่ดีพอนะไพ่คือตัวคุณยังเป็นแกะดำอยู่รู้สึกว่า มันไม่ดีพอมันไม่ดีพร้อมนะคุณยังโทษตัวเองนะในเรื่องรักเก่ามันไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่แล้วเป็นเรื่องของการโทษตัวเองให้ใจมันห่อเหี่ยวให้ใจมันทุกข์คิดแต่เรื่องเดิมๆคิดแต่เรื่องทุกข์ต้องมองโฟกัสเรื่องสุขบ้างอะดูซิว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะฟื้นคืนพลังใจเพิ่มขึ้นได้บ้างดูซิ ไพ่ขึ้นในเรื่องของกำจัดแมลงแมลงคืออะไรแมลงคือความทุกข์แมลงคือสิ่งที่มันผิดพลาดนะกำจัดมันทิ้งไปอะไรที่มันผ่านพ้นไปแล้วเป็นเรื่องราวของอดีตเราไปย้อนแก้ไขอะไรไม่ได้แต่สิ่งที่คุณควรที่จะโฟกัสคือปัจจุบันนะครับ สองไปคือในเรื่องของพูดคุยนี่อย่างที่บอกไปว่าในตำแหน่งของสาชะคนรอบข้างค่อนข้างดีนะเออออกไปหาผู้คนนะไพ่ขึ้นเป็นเอ่อ The Chariot เนี่ยคือการไปพบปะผู้คนนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะเป็นเอ่อเพื่อน สนิทก็ได้นะไพ่ขึ้นได้พูดคุยแล้วมันรู้สึกเบาใจขึ้นเมื่อมันเหมือนได้เล่าให้ใครสักคนฟังนะหรือคุณได้ไปรับฟังเอ่อในเรื่องของคนอื่นบ้างก็ได้นะบางทีมันไม่ได้ฟัง เรื่องที่คล้ายๆกับตัวคุณเนี่ยบางทีเออว่ะความทุกข์เรามันกระจอกไปเลยนะ <laughs> บางทีก็ต้องดูเหมือนกันบางที เรามองว่าเอ้ยตัวเราทุกข์สุดแล้วนะอีอีกใครหลายคนมีโอกาสจะทุกข์กับเราก็ได้นะมันเป็นเรื่องของการที่ลองไปฟังมุมมองคนอื่นบ้าง มันก็มีโอกาสที่ทำให้คุณได้ ความคิดหรือแนวคิดดีๆกลับมาตัวคุณนำมาพัฒนาใจให้ดีขึ้นและปล่อยวางได้อ่ะก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ มาดูเรื่องของ การสะสมแต้มบุญกันบ้างดีกว่านะครับ คนโสดทำบุญแบบไหนดูสิ ไพ่ขึ้นทำบุญกับคนพิการนะครับทำบุญกับคนพิการช่วยได้นะคนที่ยากไร้คนที่มีความทุกข์ไม่ว่าทุกขลภาพในด้านใดก็ตามนะก็ไปช่วยเหลือเออไปช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลหรือเป็นมูลนิธิต่างๆก็ได้นะครับสิ่งนี้จะหนุนนำให้ความรักของคุณดีขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของไหว้ศาลหลักเมืองอืมเป็นหลักชัยหลักใจนะครับเอ่อให้คุณสำเร็จนะสำเร็จในเรื่องของความรักหรือคุณรู้สึกเอ่อช่วงนี้มันเหมือนแบบความรักไม่ค่อยดีจิตใจไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยนะลองไปไหว้ศาลหลักเมืองนะครับเพื่อเป็นหลักชัยหลักใจให้เอ่อคุณมีพลังงานที่ดีขึ้นนะครับความรักก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับครูบาอาจารย์ดีกว่าว่าท่านอยากจะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสองข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านภัยสิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นปีมะแม่นะครับในเรื่องของความคิดอืมครูบาอาจารย์อยากเตือนในเรื่องของความคิดที่มันใจอ่อนเกินไปคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นฟุ้งซ่านนะคือมันเป็นเรื่องของการพลังงานของอารมณ์ความรู้สึกล้วนๆเลยนะเมื่อจิตใจคุณพร้อมเนี่ยนะครูบาอาจารย์บอกเลยว่านะจงทำจิตทำใจให้เข้มแข็งและแข็งแรงนะตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่แกร่งอยู่แล้วเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วแต่วันเวลามันพ้นผ่านมานะครับให้ตัวคุณทุกข์ใจไม่สบายใจนะอืมพลังงานเหล่านี้มันอยู่ที่ใจตัวคุณนะที่จะปล่อยวางมันไปนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของปีเถาะนะปีเถาะในเรื่องของการ ปรับใจนะทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นเพราะจิตใจตัวคุณมันฟุ้งซ่านนะครับในเรื่องของการที่คุณต้องรักษาจิตรักษาใจนะกายวาจาใจเป็นจุดหลักสำคัญนะครับแล้วบ่งบอกถึงอะไรอีกนะบ่งบอกเรื่องของเสน่ห์เออบ่งบอกในเรื่องของความงามบ่งบอกในเรื่องของความหล่อนะความสวยความหล่อทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัยนะครับจงทำจิตใจตัวเองให้ดีแล้วก็รูปลักษณ์หน้าตาหรือเอาง่ายๆเลย จงหันมารักตัวเองเออหันมารักตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะลูกเป็นคนที่ดีแล้วนะคุณเป็นคนที่ดีแล้วทุกอย่างมันดีขึ้นด้วยจิตด้วยใจนะด้วยพลังงานจิตใจที่ ดีขึ้นทุกอย่างก็จะดีตามด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูสำหรับคนที่เลิกลากันไปแล้วดีกว่านะครับความรักเป็นอย่างไรความรักคนที่เลิกลาไปแล้วเป็นห่วงช่วงที่ต้องปรับแล้วก็ทำความเข้าใจตัวเองเยอะๆเหมือนกันเพราะว่าไพ่ตัวไพ่ขึ้นเป็น The Hermit เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการทบทวนตัวเองการศึกษาการเรียนรู้นะในเรื่องราวเก่าๆนี้ไพ่ขึ้นเป็นหกถ้วยนะเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆเรื่องสิ่งที่ผ่านพ้นมามันเป็นสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจนะครับไพ่ขึ้นเป็นห้าถ้วยนะการตัดสินใจว่าเอ้ยจะเอายังไงดีกับสิ่งที่ผ่านๆมาหรือจะไปเริ่มต้นใหม่จะออกเดินทางไปให้ใจมันดีขึ้นนะครับในเรื่องของการจัดการหัวใจตัวคุณให้มันดีขึ้นบางทีบางสิ่งบางอย่างมันยังแบบยังคงค้างคามีเรื่องบางอย่างที่มันยังติดอกติดใจยังตัดใจอะไรไม่ได้นะรู้สึกผิดพลาดอืมอยากจะทำให้มันดีขึ้นโทษตัวเองเนี่ยก็ต้องระวังมากๆเหมือนกันนะครับมาดูซิว่าแล้วความรักเก่านะจะมีโอกาสกลับมาไหมดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นเท่ากับที่เดิมนะสองเหรียญนะครับอืมเท่ากับที่เดิมค่อนข้างชัดเจนนะอืม ยังไงต่อดูซิไพ่ขึ้นเป็นทำความเข้าใจความเข้าใจตัวเองนี่แหละนะครับคือไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องเก่านะอย่าไปคิดว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นเพราะคุณเรียนรู้กับสิ่งเนี้ยมา สักพักแล้วเออหรือว่าคุณมามากพอแล้วนะในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันผ่านพ้นมาพอมาถึงจุดนี้แล้วคุณต้องยอมรับความเป็นจริงได้แล้วและทำความเข้าใจกับตัวเองในสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็รักตัวเองให้เป็นนะครับจะได้เอ่อมีความสุขเสียทีอ่ะมาดูที่ว่าแล้วความรักใหม่ล่ะเออจะมีโอกาสเข้ามาไหม ไพ่ขึ้นเป็นสี่เหรียญนะครับไพ่ขึ้นเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับในเรื่องพลังงานความรักเนี่ยมันเป็นในจุดที่เอ่อโอกาสมันมีเข้ามาแหละแต่ไพ่ขึ้นเป็นนาฬิกาทรายแบบนี้นะสังเกตเลยว่าเป็นพลังงานที่มันต้องเคลียร์ใจในเรื่องรักเก่าเนี่ยนะไม่ต้องเคลียร์กับตัวเขาหรอกแต่เคลียร์กับใจตัวคุณนี่แหละที่มันต้อง รักษาจิตรักษาใจให้มันดีขึ้นและรักใหม่ก็มีเข้ามาไพ่ขึ้นเป็นพระพรหมนี่นะอืมในเรื่องความรักใหม่มันก็มีโอกาสอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าตัวคุณจะ มองหาเออนึกถึงอยากจะไปหาหรือเปล่านะมันอยู่ที่ว่าใจคุณจะน้อมนำนะในเรื่องการเริ่มต้นรักใหม่ด้วยหรือไม่นะครับมาดูเรื่องที่ว่า ในเรื่องของวิธีการเสริมพลังนะครับในเรื่องของความรักนะครับทำอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นสุมไฟนะในเรื่องของไฟนะไฟรักนะถ่านไฟเก่านะ <laughs> คือมันอยู่ที่ว่าตัวคุณจะไปสุมไฟรักเก่าๆหรือเปล่านะถ้าคุณไม่ไปสนใจมันก็จะมอดไปเรื่อยๆนะตามกาลเวลาทุกอย่างมันก็มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่แล้วนะไฟที่ลุกโชนเนี่ยพอหมดเชื้อไฟก็หมดไปนะครับอยู่ที่ว่าใจตัวคุณนี่แหละจะเป็นเชื้อไฟเป็นเชื้อเพลิงเป็นน้ำมันที่ราดให้ไฟมันลุกขึ้นมาอีกหรือเปล่าเอออยู่ที่ตัวคุณด้วยนะอ่ะดูซิว่าเราจะดับไฟเออในถ่านไฟเก่านี้อย่างไรดูสิ ไพ่ขึ้นเป็นหลงไหลดอกไม้นะอืมไป หาดอกไม้ดอกใหม่เออไปหาพื้นที่ใหม่ๆไปหารักใหม่นะมันก็เหมือนทำให้ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ลืมรักเก่าได้ด้วยเหมือนกันนะอืมการที่คุณลองไปเปิดใจกับใครสักคนที่ คุณก็อาจจะคาดเดาไม่ได้ด้วยซ้ำไปว่าจะดีหรือไม่หรืออาจจะดีเลยทีเดียวเลยไม่คาดแค่ฝันก็ได้นะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของพักผ่อนหย่อนใจนะมันเป็นในเรื่องของการทบทวนตัวเองดูสินะพักผ่อนหย่อนใจคือการนั่งคิดเออเป็นยังไงมาไงบ้างในเรื่องความรักนะต้องทำยังไงจัดการแบบไหนหรือเจออะไรมาแบบไหนพอแล้วเนาะพอแล้วอ่าโอเคพอแล้วแล้วก็เปิดใจรับรักใหม่ได้มันเป็นการที่คุณต้องทบทวนตกผลึกตัวเองเยอะๆเดี๋ยวในเรื่องต่างๆมันจะค่อยๆที่จะเป็นไฟที่มันค่อยๆมอดลงไปมอดลงไปแล้วค่อยไปจุดไฟเออกองใหม่ก็ได้นะ <laughs> ในเรื่องความรักมันก็เป็นเรื่องของเวลาเหมือนกันอืมในวันนี้ยังไม่พร้อมไม่เป็นไรไม่ต้องโทษตัวเองนะความทุกข์มันก็ยังอยู่ในจิตใจของตัวเราอยู่เมื่อเวลาผ่านไปเดี๋ยวใจของคุณเองเนี่ยก็จะ รักษาใจตัวเองได้นะครับมาดูเรื่องการสะสมแต้มบุญดีกว่านะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของการ การเดินทางทำบุญนะที่วัดที่ห่างไกลนะหรือไปบริจาคสิ่งของเอ่อตามสถานที่ต่างๆก็ได้ตามเอ่อภูเขาเอ่อตามเอ่อต่างจังหวัดได้หมดเลยนะครับสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่หนุนนำให้ความรักคุณดีขึ้นนะครับเอ่อสองไปคือในเรื่องของการทำบุญกับเจ้าที่เจ้าทางนะครับทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณนี่แหละนะเวลาคุณจะไปทำบุญที่ไหนเออจะไปเข้าวัดหรือไม่เข้าวัดหรือคุณจะไปทำบุญที่ห่างไกลแดนไกลเออเป็นยอดเขาภูเขาต่างๆได้หมดเออเป็นชาวเผ่าอะไรต่างๆได้หมดหรือเป็นเด็กๆได้หมดนะครับสิ่งนี้เมื่อทำบุญแล้วให้คุณอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเทวดาคุณด้วยรวมไปถึงเทวดาประจำตัวรวมไปถึงเจ้าที่เจ้าทางนะครับเพื่อจะหนุนนำนะให้ชีวิตตัวคุณดีขึ้นรวมไปถึงเรื่องของความรักก็ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์มาดีกว่าว่าท่านจะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสองข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านภัยสิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นใบสีสู่ขวัญนะครับในเรื่องของพลังงานที่ เป็นเรื่องของใจนะอืมเป็นเรื่องของสิ่งที่อยากจะปกปักรักษาตัวคุณแต่ใจตัวคุณเนี่ยมันเหมือนต้องมีสติด้วยอ่ะบางทีใจคุณทุกข์ใจคุณเครียดใจคุณไม่สนใจอะไรเลยเนี่ยสิ่งสิ่งที่จะช่วยอะไรนะอืมมันอยู่ที่คุณต้องตั้งสติตัวเองให้ได้ก่อนแล้วก็ปรารถนาสิ่งไหนเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยจะเอ่อช่วยนะเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยจะหนุนนำนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยที่จะเอ่อ สร้างพลังงานจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นนะครับสองไปขึ้นในเรื่องขององคุลิมานะอืมครูบาอาจารย์บอกเลยนะว่าอย่าไปอะไรอาวรณ์กับเรื่องที่ผ่านมานะฮะเอ่อไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่ผิดสิ่งที่ทำผิดพลาดนะไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามเนี่ยให้อภัยตัวเองซะนะขนาด ท่านองคุลิมานะเออฆ่าคนไปแล้วหลายร้อยศพหรือหลายพันศพเยอะมากนะครับหรือเคย ทำบาปทำกรรมอะไรมาก็ตามนะครับ สุดท้ายแล้วเป็นพระอรหันต์นะ อืม คือไม่ได้หมายว่าคุณจะต้องไปฆ่าใครนะ หรือไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไปทำร้ายใครในปัจจุบัน แต่จะบอกคุณว่าไม่ว่าคุณผ่านอะไรมาก็ตามเนี่ยนะ จง อโหสิกรรมนะ จงปล่อยวางนะ และทุกอย่าง ให้คุณอยู่กับปัจจุบัน ทำความดีปัจจุบันดีกว่า เราไปอะไรอาวรณ์อดีตไม่ได้หรอก แต่เราเลือกได้ในปัจจุบันหรืออนาคตเนี่ย เราจะไม่ทำแบบนี้อีก แต่คุณจะไม่ทำแบบนี้อีก จงเป็นคนที่ดีกว่าเดิมกว่าวันเก่านะ นี่แหละสิ่งที่ครูบาอาจารย์อยากจะเตือนนะครับ อยากจะแนะนำคุณให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความรักที่ดีขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดี เป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับ พลังงานของตัวตนเนี่ยมาไปขึ้นในเรื่องของความแบบ มันก็ยังไม่ชัดเจนตัวคุณเหมือนกันนะ บางทีคุณก็ยังกังวลใจเหมือนกันว่าเอ้ยความรักนี้มันจะยังไงนะ มันก็ถามว่าโอเคไหม คุณก็รู้สึกโอเค อืม แต่ก็ยังชั่งใจอยู่ มันมีความไม่ชัดเจนที่มันไม่กล้าจะลงใจแบบเต็มร้อยนะครับ แล้วตัวคนที่คุณคุยด้วยล่ะ คนที่คุณคุยด้วยเนี่ยไพ่ขึ้นพลังงานของใจที่ เอ่อ เขาก็ยังพะวงในเรื่องชีวิตอยู่ เขายังมีความทุกข์เรื่องเก่าๆอยู่ เขายังวางแผนชีวิต หรืออยากสร้างชีวิตให้มันมีความประสบความสำเร็จอยู่นะ คือเขาอยากจะมั่นคงก่อนที่จะมีรักที่ชัดเจน อืม มันเป็นเรื่องของพลังงานที่เขาก็ ค่อยๆคิดความสัมพันธ์มากกว่า แต่ยังไม่อยากจะไปเร่งรีบอะไรขนาดนั้นนะ มาดูซิว่าแล้วเขาคิดอย่างไรอะคุณ ไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือเหรียญนะครับ ไพ่ขึ้นดาวเรืองดาวโรยนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไม่อยากฟังนะครับ ในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยเขารู้สึกเฉยๆนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่รักนะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะ ก็รู้สึกดีนั่นแหละ แต่เขาก็ไม่อยากจะคาดหวังเยอะเหมือนกันนะ มันด้วยสองสิ่งสองอย่างเหมือนกัน อย่างแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกของเขา เขาอยากจะได้ความมั่นคง แล้วเขาก็อยากได้คนที่ เอ่อ เขารู้สึกโอเคที่มันแบบต้องใช้เวลา ต้องพูด ต้องคุย ต้องทำความรู้จักกันมากกว่านี้นะ เพราะเขากลัวว่าจะได้รักที่ไม่ดี กลัวได้รักที่ไม่ใส่ใจเขา กลัวได้รักที่มันไม่โอเคสำหรับเขานะ แล้วรวมอย่างที่สองคือตัวเราเองเราก็ไม่มั่นใจด้วย เหมือนต่างฝ่ายต่างต้องให้เวลาซึ่งกันและกันเยอะๆนะ ในเรื่องของพลังงานใจมันจะได้ค่อยๆทำคะแนนให้มันเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะ มาดูวิธีการสร้างพลังงานความรักดีกว่า เออ ดูซิว่าจะทำยังไงให้ความรักเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นทุกข์ระทม นี่ใส่ใจเรื่องทุกข์เลย เออ ใส่ใจเรื่องความไม่สบายใจของเขานะ ในไพ่ก็เป็นเก้าดาบด้วยแหละ เขาทุกข์เรื่องอะไร เขาไม่สบายใจเรื่องอะไร เรื่องงาน เรื่องชีวิต คุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีได้ไหม เออ คุณเป็น ผู้รับฟังที่ดีได้หรือเปล่า อ่ะ มาดูซิ ทำยังไงต่อไปนะครับ ใส่ใจเรื่องความทุกข์แล้วยังไงต่อไพ่ขึ้นในเรื่องสมาธิแหมชวนกันไปปฏิบัติธรรมเลยใช่ไหมเนี่ยนะเออมันเป็นในจุดที่ให้คำปรึกษาให้ความสบายใจแล้วก็ให้สติกันและกันบางทีมันเตือนมันเหมือนคอยอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ทุกๆความทุกข์เนี่ยมันเหมือนทำให้ความผูกพันเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องเข้าป่าเออชวนไปเที่ยวหน่อยชวนไปสถานที่ห่างไกลแดนไกลก็ได้นะเหมือนให้เขาออกจากสังคมเดิมๆนะนะเออชวนไปเที่ยวหน่อยชวนไปทำนู่นทำนี่บ้างบ่อยๆนะมันทำให้ ความสัมพันธ์ต่างๆมันค่อยๆจะมีรอยต่อเอ่อมีความผูกพันและมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของการสะสมแต้มบุญดีกว่านะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะอืม ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลแล้วแต่ตามกำลังศรัทธาได้หมดเลยนะแต่บุญตรงเนี้ยจะหนุนนำให้รักษาเยียวยาความรักให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญกับพ่อแม่เออพระอรหันต์ในบ้านนี่แหละนะครับเป็น พลังงานที่สำคัญมากๆนะเมื่อคุณมีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาพ่อแม่คุณเนี่ยนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันก็ ดีไปหมดอืมสำเร็จไปหมดเรื่องความรักก็จะดีขึ้นได้ด้วยหรือคุณไปขอพรให้พ่อแม่ให้พรกับคุณในเรื่องความรักก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับว่าท่านอยากจะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ที่แนะนำทางสองข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านภัยสิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเท้าทศรถนะครับในเรื่องของเอ่อสร้างพลังงานใจที่ดีขึ้นในเรื่องของการมีกำลังใจในการใช้ชีวิตมีกำลังใจในการสร้างจิตใจที่มีความสงบมีความรื่นเริงไม่ต้องเครียดไม่ต้องทุกข์จนเกินไปในเรื่องความรักอยากจะดีอยู่ที่ใจนะอยากจะได้อยู่ที่ตัวคุณจะมองนะอยากจะไปไหนทำอะไรอยู่ที่ตัวคุณจะไปนะทุกอย่างไม่ได้ว่ามีใครมารั้งคุณไว้แต่ใจตัวคุณเนี่ยรั้งเอาไว้มากกว่ามันติดกับเรื่องเก่าๆเดิมๆเรื่องความทุกข์นะมีอะไรก็พูดมีอะไรก็คุยมีอะไรเข้าหาเลยนะไม่ต้องคิดเยอะคิดมากเรื่องความรักความชัดเจนจะบังเกิดขึ้นเกิดจากความสบายใจของตัวคุณนั่นเองนะครับสองไปคือในเรื่องของพระแม่ลักษมีนะมีอะไรก็ไปขอพรกับท่านนะพระแม่ลักษมีเนี่ยช่วยในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความมั่งคั่งนะไม่ใช่แค่เรื่องการเงินเดียวเรื่องของความรักก็สมหวังสมปรารถนาได้ด้วยเช่นกันนะครับคุณสามารถจะไปไหว้นะครับพระแม่ลักษมีที่เกสรวิลเลจนะครับแยกราชประสงค์นะให้ท่านปกปักรักษาให้ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องความรักที่เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูเรื่องของคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะครับคนมีคู่ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของความคิดการศึกษานะครับในเรื่องของการเอ่อเข้าหาการพูดคุยบางทีมันยังมีความกล้าๆกลัวๆนะกลัวเรื่องอดีตกลัวเรื่องสิ่งที่ผ่านมามีการต้องพูดต้องคุยกันอย่ารอคอยนะบางทีบางสิ่งบางอย่างมันก้มหน้าก้มตาทำงานกันก้มหน้าก้มตาทำนู่นนี่กันเนี่ยต้องระวังเหมือนกันเพราะว่ามันทำให้เหมือนปล่อยเวลาให้มันไปเปล่าในเรื่องการจะมาพูดมาคุยมาเปิดเผยจิตใจให้มัน สร้างขวัญและพลังใจเรื่องความรักมันดีขึ้นนะในส่วนของคู่ของคุณเนี่ยนะไพ่ขึ้นในเรื่องของเรื่องเก่าเนี่ยเขายังมีเรื่องเจ็บเรื่องเก่าเรื่องเดิมอะไรบางอย่างอยู่ที่เขามันไม่กล้าพูดกล้าบอกอืมบางทีเขากลัวว่าคุณจะรับไม่ได้จะไม่โอเคหรือชวนกันทะเลาะด้วยซ้ำไปมันมีแต่อารมณ์เข้ามาเยอะเนี่ยไพ่เป็นถ้วยมันมีแต่อารมณ์มันมีแต่ความรู้สึกมันมีแต่ความไม่สบายใจต่างๆแต่ก็เหมือนอยากจะผ่านให้มัน ไปเรื่อยๆเออไม่อยากจะไปอะไรมากนักแต่ก็ให้ดีเนี่ย ถ้าคุณอยากจะให้ความรักมันดีขึ้นมันต้องเกิดจากการพูดคุยนะต้องบอกตรงๆเลยนะเพราะว่าหากไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันถึงแม้ว่ามันจะเจ็บแต่มันก็อย่างน้อยๆมันหาทางออกร่วมกันและจะไม่ทำสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นอีกคุณก็จะรู้ตัวด้วยว่าเออคุณควรแก้อะไรและ คู่ของคุณเนี่ยเขาก็จะรู้ตัวด้วยว่าเขาจะต้องแก้อะไรไม่ใช่ว่านิ่งๆกันไปสุดท้ายมันจะระเบิดออกได้ด้วยเช่นกันต้อง ระวังให้ดีในเรื่องพลังงานใจนะครับมาดูวิธีการสร้างพลังงานความรักคุณมีคู่ดีกว่านะครับทำอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่นะอืมพลังงานคือ ทุกๆคนนะมันก็อยากจะมีความรักที่นะไปอยู่ยันแก่เฒ่าอยู่กัน แบบไป ชั่วกระภาษาเลยนะเออไปชั่วอายุไขเลยนะเออทุกคนก็อยากเกิดแบบนี้นะมันเป็นการตั้งเป้าหมายเออตั้งเป้าหมายว่าจะอยู่อย่างไรให้คุณทั้งคู่เนี่ยมีความสุขไปได้แบบตลอดรอดฝั่งนะครับอ่ะดูซิทำอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของสัตว์เลี้ยงอืมบางคนไม่มีลูกก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็ได้นะมีน้องหมามีน้องแมวเพิ่มเติมอ่ะถ้าใครมีความคิดอยู่แล้วก็ เลี้ยงได้นะถ้ามีความพร้อมนะครับในเรื่องของทุนทรัพย์ในการเลี้ยงน้องหมาน้องแมวก็ต้องเตรียมความพร้อมหลากหลายอย่างเหมือนกันนะครับเอ่อรวมไปถึงพลังงานในเรื่องของการใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆใส่ใจเรื่องของความรู้สึกซึ่งกันและกันนะหันหน้ามาคุยกันมากยิ่งขึ้นนะครับก็อย่ามองเมินกันไปเมินกันมานะมันทำให้อึดอัดใจนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของเวลาจะเยียวยาบางสิ่งบางอย่างมันก็แก้ไม่ได้นะอย่างน้อยได้คุยกันแล้วมันก็ให้เวลามันเป็นตัวรักษาใจคุณทั้งคู่นะใจที่มันมั่นคงใจที่มันไม่มีความลับอะไรบางอย่างต่อกันเนี่ยมันเกิดความสบายใจมากกว่านะครับ มาดูเรื่องของการสะสมแต้มบุญกันบ้างดีกว่านะครับคนเป็นคู่เป็นอย่างไร ให้ขึ้นในเรื่องของการทำบุญสร้างพระนะครับอืมห้าบาทสิบบาทก็ได้ร่วมกันทั้งคู่นะครับเพื่อจะสร้างกุศลผลบุญเนี่ยให้ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยสมหวังดังใจดีขึ้นนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของอ่า ลดละเลิกนะอืมในเรื่องของอบายมุขทั้งหมดทั้งมวลนะในเรื่องของการทำผิดศีลผิดธรรมนะไม่ว่าจะเป็นข้อไหนก็ตามนะเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งบ่อนทำลายนะความสัมพันธ์อืมบ่อนทำร้ายในเรื่องของทำให้ต่างฝ่ายหรือบางคน มีการพูดว่าร้ายต่อกันมันก็ผิดศีลแล้วนะเออหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นความทุกข์ของกันและกันก็คงจงไม่ทำต่อนะมันเป็นในจุดที่ต้องสร้างพลังงานบวกๆเนี่ยให้เพิ่มขึ้นซึ่งกันและกันจะดีกว่านะครับมาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับครูบาอาจารย์นะท่านอยากจะเตือนอะไรกับคุณขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสองข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านภัยสิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระเกศนะครับพลังงานของพระเกศปกปักรักษานะคอยคุ้มครองคอยให้พลังงานเหมือนเป็นเซนส์บางอย่างที่คุณจะมีลางสังหรณ์พิเศษนะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของเอ่อรับรู้ความรู้สึกของคู่คุณนะหรือว่าเอ่อควรจะทำอะไรยังไงเพิ่มเติมนะเชื่อมั่นในความคิดอืมเชื่อมั่นในความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านคอยปกปักรักษาคุณดีอยู่แล้วเป็นเหมือนพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับ สองไปขึ้นในเรื่องของพระแม่ทุรคานะครับแนะนำให้คุณไปไหว้เลยนะอืมพระแม่ทุรคาพระแม่กาลีพระแม่อุมานะครับไปไหว้ที่วัดแขกสีลมก็ได้นะให้คุณไปไหว้ท่านไปขอพรท่านหรือไปด้วยกันทั้งคู่นะเออเราไปไหว้เพื่อสร้างพลังงานนะเรื่องของความรักให้มีความ กล้ามีความ สุขอ่ามีพลังงานความรักที่ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ใจอ่อนนะมีอะไรก็พูดก็คุยกันได้นะพลังงานความรักก็จะดีจากสิ่งที่คุณคุยกันรวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ